ฟิกเกอร์เนนโดรอยที่ออกมาตอนที่ญี่ปุ่นนะครับเขามีเหตุการณ์สึนามิถล่ม มี หก ตัวนี้ผมจะแจกให้ หก คนแบบสุ่ม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใน YouTube นะ และกดติดตามชุดว่ายน้ำเป็น งานของบันเพโต้แต่ว่าเป็น เป็นเซตที่ใหญ่กว่าสวยกว่า สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าผมเปิดกรุฟิกเกอร์ที่สะสมมากว่า ยี่สิบ ปีนะ ลงไว้ในคลิปที่แล้วก็มีทั้งหมด สาม เซตเนาะในครั้งที่แล้วก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ ว่ามีเซตอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้างนะ ในวันนี้ผมเอา มาอีก สาม เซต เซตแรกเนี่ยก็จะเป็น ฮัตสึเนะ Miku ฮัตสึเนะ Miku คือใครฮัตสึเนะ Miku เนี่ยก็จะเป็นโวคารอยตัวหนึ่งจากทั้งหมดประมาณ ห้าหก ตัวเนาะโวคารอยคืออะไรอีกโวคารอยก็คือเสียงสังเคราะห์ที่ว่ามีมีตัวการ์ตูนอะมาเป็นตัวแทนของเสียงนี้ เป็นเสียงที่ว่า base อะมาจากเสียงมนุษย์เนี่ยแหละ แล้วก็เอามาปรับดัดแปลงเพื่อที่ว่าเอามาทำเป็นเพลง ซึ่งมันดังมากเลยใน ยี่สิบ ปีที่แล้วอะแบบว่าถึงถึงขั้นว่าจัดคอนเสิร์ตให้ตัวโวคารอยตัวนี้เลยนะ มีคอนเสิร์ตของฮัตสึเนะ Miku ก็ลองไปหาดูกันได้เนาะทีเนี้ยฟิกเกอร์ที่สะสมมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานงานคีบตู้ฟิกเกอร์ งานที่แบบว่างานจับรางวัลอะไรพวกเนี้ยเนาะก็จะมีประมาณ ยี่สิบ ตัวรวมตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ
เข้าสู่ช่วงคำถามจากทางบ้าน
คำถามจากทางบ้าน
ตัวไหนได้มาเป็นตัวแรก
ตัวไหนได้มาเป็นตัวแรกของพวกนี้หรอ น่าจะเป็นตัวนี้ครับ สะสมมาก็ตัวแพงเลย ตัวนี้เป็น fig scale ฮัตสึเนะ Miku เนาะ ออกมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้วตัวเนี้ย มันไม่ได้มีแค่ถือไมค์แค่นี้นะ มันสามารถเปลี่ยนไมค์ใส่แว่นหรืออะไรก็ได้ด้วย ตัวนี้เป็น fig fig scale เพียงตัวเดียวของเซตนี้ของเซต Miku เนี่ย ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทที่ซื้อมาตอนนั้นนะครับ
ต่อไปตัวไหนแพงที่สุด
ตัวไหนแพงที่สุดในนี้ ดูแล้วจะอึ้ง ตัวนี้ครับ ตัวที่เล็กที่สุด และตัวเนี้ย ถ้าถ้ามีคำถามต่อไปว่าตัวไหนมีเรื่องราวที่สุดก็คือตัวนี้ด้วย เพราะว่าตัวนี้ยังไงรู้ไหมครับตัวเนี้ยเป็น ฟิกเกอร์เนนโดรอยที่ออกมาตอนที่ญี่ปุ่นนะครับเขามีเหตุการณ์สึนามิถล่ม ถล่มแบบว่าจนจนว่ามีมีภาพที่เป็นผู้หญิงอะนั่งนั่งกอดเข่าร้องไห้เสื้อดำๆอะอยู่กลางซากปรักหักพังของบ้านเรือนเอ่อบ้านเกิดของเขาอะ อันฟิกเกอร์ตัวเนี้ย ออกมาโดย บริษัทกูสมายคอมพานีออกมาเพื่อที่ว่าเอาเงินส่วนต่างหักต้นทุนไปแล้วเนี่ยออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิในตอนนั้นเนาะซึ่งผมก็ซื้อมาด้วยซื้อมากับเพื่อนคนละตัวปกติเนี่ยตัวเนนโดรอยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่าเนนโดรอยตัวเนี้ยช่วยช่วยผู้ประสบภัยเขาตั้งราคาไว้ up สูงจากนั้นเพื่อเอาไป donate ต่อเนาะตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย บาทตัวนี้ฮะก็เลยกลายเป็นแพงที่สุดแพงกว่าตัวนี้ร้อยหนึ่ง
ตัวไหนชอบที่สุด
จริงชอบที่สุดจะเป็นตัวนี้ครับ เป็นงานฮัตสึเนะ Miku ที่ collab กับไทโตะสเตชันไทโตะสเตชันคืออะไรไทโตะสเตชันคือร้านเคลนเกมที่ว่า เราไปคีบ fig อะถ้าถ้าเคยถ้าเคย search ดูเนาะมันจะเป็นอ่า ยู เอฟ โอ เคนเกมอะไรพวกเนี้ยอันตัวเนี้ยเขาจะเป็นชุดพนักงานของอ่าร้านไทโตะสเตชันซึ่งเคยไปเห็นของเซกาด้วยนะสวยสวยมากเลยแต่ว่าเราหายังหาไม่ได้ไปหาคีบไม่ได้มันหายากมากพอออกมาคนแย่งกันคีบหมดเลย หมดญี่ปุ่นตอนนั้นไปญี่ปุ่นเนี่ยก็เจอแค่ตัวนี้ก็ได้มาแค่ตัวนี้ฮะ
ค่าเสียหายลองทายเท่าไหร่
ทายค่าเสียหายเลยใช่ไหมค่าเสียหายทั้งหมดน่าจะหมื่นสองอ่ะหมดเนี่ยน่าจะหมื่นสองยี่สิบกว่าตัวเนี่ยอ่ะลองบวกกันเดี๋ยวเรามาดูค่าเสียหายทีละตัวนะตัวนี้เป็นตัวโปรโมททีมจักรยานอะไรสักอย่างที่ญี่ปุ่นเขาแข่งจักรยานกันโหดมากนะเคยดูถ้าใครเคยดูโอตาคุน่องเหล็กอ่ะความจริงจังประมาณนั้นเลยอันนี้ collab กับทีมอะไรไม่รู้ผมเห็นสวยดีแบบว่า Sport Girl ก็เลยซื้อมานะตัวนี้ ห้าร้อยบาทอันนี้เป็น Miku ตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ยซื้อมาแยกกันนะแต่ว่าเขาออกมา season เดียวกันมันคือตัวเดียวมั้งที่เป็นหัวชมพูอย่างเงี้ย เป็นธีมซากุระเนาะออกมาหลายปีแล้ว หกเจ็ด ปีแล้วธีมซากุระได้มาสองตัวนี้นะสองตัวนี้ก็อาจตีไปสองตัวนี้พันสามตัวนี้ได้มาแพงหน่อยฮะตัวนี้ฝากเพื่อนคีบมาอันนี้เป็น Miku ในชุด bunny นะครับกระต่ายก็ตัวนี้น่าจะเจ็ดร้อยบาท ตัวนี้เจ็ดร้อยบาทอันนี้พูดไปแล้วฮะตัว Miku ที่ว่า support ตอนที่สึนามิมาเนาะตัวนี้ สองพันสองร้อย บาท ตัวนี้เป็น Miku ตัวเดียวที่เป็น fig scale ครับอ่า สองพันหนึ่งร้อย บาทอันนี้บอกไปแล้ว ตัวนี้เป็น Miku winter จำไม่ได้ว่าปีไหนอันนี้เป็น Miku เซตชุดฤดูหนาวตัวนี้ก็อยู่ที่หกร้อยบาท อันนี้เป็นชุดเจ้าหญิงอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้นะตัวนี้ก็อยู่ที่ห้าร้อยบาท ตัวนี้ผมชอบเหมือนกันตัวนี้เป็น Miku ชุดฮาโลวีนซึ่งสวยมากนะแบบว่าส่วนทรงองค์เอวกับเสื้อเนี่ยสีมันแบบ ถูกจริตอะสีหน้ามันด้วยเนาะอยู่ที่ตัวเนี้ยได้มาแปดร้อยบาทกองนี้กองเนี้ย <laughs> ซื้อมาตาม Facebook หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ละกันกองนี้หกตัวเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งตัวเนี้ย เอ่อเป็นกล่องเพลงด้วยนะแต่ไม่รู้เพลงอะไร เนี่ย มีเพลงด้วย แล้วกูไปบิดซะเยอะด้วย อ่ามาตัวต่อไปครับตัวนี้เป็น Miku งานประกวดอะไรสักอย่าง เหมือนประกวดเลือกตั้งอะไรสักอย่างชุดนี้คล้ายๆ บี เอ็น เค เลยเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถือไมค์ด้วยฮะตัวนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทตัวนี้นะตัวนี้ตัวเล็กที่สุดของเพื่อนเขาเลยใน fig ที่ว่ายืนยืนกันอยู่เนี่ยนะตัวนี้เป็นงาน collab กับ Rascal Raccoon อ่านว่า Rascal ป่าวะ Rascal Raccoon ก็จะเป็นตัวน่าจะเคยเห็นกันในสติกเกอร์ไลน์เป็นตัว raccoon ตัวสีน้ำตาลน้ำตาลส้มๆอ่ะ ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับตัวนี้ งานไทโตะสเตชันยังไม่ได้บอกราคาเนาะน่าจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยบาทตัวนี้ครับงานเทศกาลฤดูร้อนก็จะมีอุปกรณ์ที่มือเขาเนาะก็จะมีไอตัวแอปเปิลเชื่อมแล้วก็มีพัดนะแสดงความร้อนถึงความเป็นฤดูร้อนนั่นแหละแล้วก็มี หมวกเป็นสุนัขจิ้งจอกงานฤดูร้อนก็จะมีอย่างเงี้ยขายนะฮะตัวนี้ได้มาหกร้อยบาทตัวนี้ฮะจริงๆตัวนี้มีเรื่องราวเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ Miku ตัวแรกตัวนี้เป็นงาน Miku เอ่อเหมือนเหมือนนางฟ้าชุดนางฟ้าประมาณนั้นถือกระดิ่งอยู่ในมือด้วยนะนางฟ้าอะไรสักอย่างนั่นแหละ ถามว่ามีเรื่องราวยังไง ไปคีบได้มาครับเอ่อตัวเนี้ยจริงๆอ่ะขายอยู่ในร้านพวกขายฟิกเกอร์อะไรเงี้ยมันมีขายนะครับไม่จำเป็นต้องไปคีบนะขายอยู่ พันห้าร้อย เยน ผมก็ไปหยอดคีบมา พันห้าร้อย เยนเหมือนกันดีไม่ขาดทุนอ่า พันห้าร้อย เยนเนี่ยก็ห้าร้อยบาทแหละประมาณนั้นเออประมาณห้าร้อยบาทตัวสุดท้ายของเซต Miku เราแหละเป็นอ่าชุดหนูน้อยหมวกแดง มีตะกร้าด้วยครับแล้วก็ใส่ผ้าคลุมสีแดงเป็นหนูน้อยหมวกแดงเลยตัวนี้ ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับตัวนี้ ยอดรวมแล้วครับโอ้โห เท่าไหร่นะ หมื่นสามหกร้อย เหรอ หมื่นสามหกร้อยบาทผมเกือบแล้วเกือบแม่นแล้วเกือบแม่นแล้ว <laughs> นี่ถ้าเอาตุ๊กตาที่อยู่ข้างในมาก็
น่าจะ
น่าจะน่าจะเยอะจริงมันมีตุ๊กตาอยู่ข้างในอีกนะ มาแล้วครับ นี่ตุ๊กตาเต็มเลยจริงตุ๊กตาพวกเนี้ย ส่วนใหญ่จะคีบมาด้วยนะคีบมาจากตู้เคลนเกมที่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละตอนไปเนาะตอนเอากลับมาก็ฟีบลมนี้เป็นชุดซากุระเลยเห็นไหมเหมือนเหมือนกับ figure ตัวแรกเลยอันนี้น่ารักดีชุดซากุระตัวต่อไปชุด winter ฤดูหนาวของเขานี่ จริงๆ Miku มันมี ตัวหัวฟ้าด้วยเป็น winter set ออกมานะครับอันนี้ก็เป็นชุดฤดูหนาวเหมือนกันจะกอด snowman ไว้อย่างนี้นะฮะตัวละ สามร้อยแล้วกันที่ผ่านมาตัวสามร้อยสี่ตัวละอ่ะอันนี้ไป คีบได้มาแถวแถวโอซาก้าตัวนี้นะ เห็นชุดไหมครับนี่เห็นไหม คล้ายกันเลยเป็นฤดูหนาวเหมือนกับ figure ตัวนั้นนะครับเซต winter ที่ไอ้นี่ไป ตัวนี้ก็สามร้อยเหมือนกันตัวนี้จะ คล้ายๆชุดงานเลือกตั้งอยู่นะครับครบรอบสิบปีฮาซึเนะ Miku อ่าตัวนี้เป็นครบรอบสิบปีฮาซึเนะ Miku เป็นงานคีบมาจากเคนเกมที่ไทโตสเตชันครับตัวนี้ก็น่าจะสามร้อยเหมือนกันจำไม่ได้ว่าคีบมากี่บาท ชุดงานเลือกตั้งของแท้อยู่นี่ นี่เหมือนกันเลย figure กับตัวตุ๊กตาเห็นไหมฮะเป็นงานเดียวกันออกมาปีเดียวกันแต่เราก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นเอ่อออกมาเนื่องในโอกาสอะไร Winter Image สองพันสิบแปด World ปี สองพันสิบแปด ครับตัวนี้ก็คีบมาได้เหมือนกันสองตัวนี้อยู่ตู้เดียวกันเป็นเหมือนเป็นทูตดอกไม้เป็นทูตแห่งพืชพันธุ์อะไรประมาณนั้นนะมันจะมีดอกไม้อยู่บนหัวหลุดแล้วด้วยอันนี้เป็นซื้อมาจาก Facebook ครับผม น้อง Miku หลับ <laughs> น้อง Miku หลับตัวนี้ตัวใหญ่เลยตัวแบบว่าเด็กเด็กกอดได้แล้วตัวก็จะกอดตัวร้องเพลงอ่ะอยู่ในมือด้วย ตัวนี้ก็คล้ายๆกันครับแต่ตัวนี้จะยืนอยู่บนไอตัวเนี่ยอยู่ไอตัวขุยๆสีขาวๆเนี่ยอันเนี้ยเขานั่งอยู่บนนี้
น้องเลื่อนลงมาตรงนี้ดิ
นี่เขาจะคล้ายๆกันครับนั่งอยู่บนขุยสีขาวๆนี่ก็จะมีตัวนี้ครับเป็น Miku หลับเขาจะเอาไว้บนหัวกันอย่างนี้ นี่แล้วก็ยางมัด <laughs> ประมาณนี้
ตุ๊กตานี่นับราคาปะเนี่ย
ตุ๊กตานับราคาไหมตุ๊กตาเนี่ยประมาณ สี่พัน บวกไอ้อันแรกเป็นเท่าไหร่อันแรก หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย
อ่าบวกอีก
บวก สี่พัน หมื่นเจ็ดพันหกร้อย อ่า Miku ครับ บาทหนึ่ง <laughs> Miku หมื่นเจ็ดพันหกร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเซตที่สองเลยเซตนี้ทุกคนน่าจะชอบน่าจะรู้จักการ์ตูนเรื่องนี้ มาต่อกันเซตที่สองนะครับคุ้นหน้ากันไหมฮะเรื่องนี้คือ Kimetsu no yaiba เป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นอนิเมะใหม่ที่ว่าผมเพิ่งมาสะสมเนาะก็เลยยังมีไม่เยอะได้มาค่อนข้างยากลำบากเพราะว่าดันเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยพอเห็นปุ๊บอะอยากได้เลยแล้วเราไปตามพวกเพจญี่ปุ่นอะไรพวกนี้เขาว่าเฮ้ยกาชาปอง yaiba ออกเซตใหม่อะไรเงี้ยก็คือได้มาค่อนข้างที่จะแพงมากมาดูกันที่ชุดแรกนะฮะชุดแรกเนี่ยก็จะเป็น เซตที่ว่าเขายืนยืนก่อนหลังกันมีกันอยู่ทั้งหมดสิบตัว ทีนี้สิบตัวเนี้ยบอกว่าได้มายากได้มายากยังไงคือผมอ่ะไม่ไม่สามารถที่จะบินไปญี่ปุ่นนะตอนนั้นได้เว้ย ก็เลย ฝากเพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นอ่ะเขากดมาให้ผมก็บอกเฮ้ยเพื่อนกาชาปองออกใหม่ว่ะเพื่อนไปหาดิสองสองสามร้อยเยนเนี่ยเพื่อนไปกดมาให้หน่อยสิบตัวมันก็น่าจะประมาณ สามพัน เยนถูกไหมแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นกาชาปองอะทุกคนหมดเนี่ยผมหมดไปประมาณเกือบ ห้าพัน บาทอะได้ครบเนี่ยขาดตัวอะไรรู้ไหมขาดน้องทันจิโร่ขาดตัวเดียวเลยตัวเนี้ยแล้วตัวอื่นอะได้มาเยอะมากได้มาเยอะมากแบบว่าเหลือแจกอะเหลือให้เพื่อนเลยอะอันนี้ก็จะเป็นเซตที่ว่าได้มายากที่สุดเซตนี้ผมชอบมากคือเราอะไปเห็นรูปเขาอะทำทำประกอบบ้านตัวนี้ขึ้นมาบ้านตัวนี้มันไม่ใช่บ้านสำเร็จนะทุกคนมันจะต้องตัดแปะประกอบมานะซึ่งผมก็ไปสั่งมาได้แล้วอุ้ยจาก Lazada นะฮะมันก็มีตั้งหลายอย่างอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมยังไม่ได้ประกอบซึ่งยังไงรู้ไหมครับ มันประกอบยากมากทุกคนมันแบบว่าหลังคาเนี่ยผมต้องมานั่งตัดกระดาษกระดาษลังนะปื๊ดเพื่อว่าทำเป็นหลังคาแถบนึงตัดทั้งหมดสิบอันไม้แต่ละอันเนี่ยผมต้องมานั่งทากาวแม้แต่ซูชิที่อยู่ข้างในร้านอันเนี้ยผมยังต้องมานั่งแบบว่า ตัดกระดาษกำมะหยี่อ่ะสองชิ้นเล็กๆเลยนะสองชิ้นเล็กๆเพื่อมาประกบอันนึงเป็นข้าวอันนึงเป็นแซลมอนแล้วก็ตัดสีดำมาเล็กๆอันนึงอ่ะอันนี้เป็นสาหร่ายประมาณนั้นเลยทุกคนความยากในการประกอบอันเนี้ยซึ่งถามว่ามองอย่างเงี้ยมันก็สวยดีนะแต่แนะนำให้ซื้อมาประกอบเองไหมถ้าคุณไม่มีความมุมานะ ไม่สามารถประกอบได้ทีเนี้ยมันสามารถเปิดไฟในบ้านได้ด้วยนะครับทุกคนนี่ ปึ๊กเป็นไงล่ะไฟยังติดอยู่น้องเนซึโกะนั่งอยู่ด้านหน้าสุดเลยหน้าร้านซูชิจานหมุนแล้วก็จะมีโอบาไนกับมิซึรินั่งอยู่ด้วยกันเสาหลักความรักนะครับแล้วก็ชั้นบนไฟมืดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหลอดแล้วก็จะมีเสาหลักเพลิง เรนโงคุคุงนั่งอยู่กับทันจิโร่แล้วก็คานาโอะนะครับแล้วก็จะมีเซนอิสึนั่งอยู่กับอิโนสุเกะนะครับตัวสุดท้ายครับ มูอิจิโร่คุงนั่งอยู่นอกร้านเมอครับเมอ อันนี้ก็จะเป็นเซตบ้านหลังแรกที่ค่อนข้างภูมิใจมากภูมิใจมากๆที่ประกอบมันขึ้นมาได้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันหลังที่สองหลังนี้ก็มีไฟเหมือนกันนี่ฮะเปิดไฟแล้วนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นบ้านเหมือนบ้านพักอะไรสักอย่างนะชั้นบนเนี่ยเราก็จะวางกิยูคู่กับชิโนบุไว้ ข้างล่างก็จะมีโอบาไนอีกแล้วอยู่กับมิซึริก็มีเสาหลักตัวนี้จำชื่อไม่ได้เสาหลักหินผายังไม่มีบทนะน่าจะมีบทภาคหน้า แล้วก็จะมีนี่ฮะมีบทภาคมีบทภาคที่ผ่านมาย่านเริงรมสองตัวนี้นะครับอุซุยเทนเงินนะครับแล้วก็เกนยะนั่งเล่นหมากรุกกันอยู่ข้างนอกอันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ประกอบขึ้นมาเนาะค่อนข้างยากเหมือนกันแต่ไม่เท่าไอ้หลังนี้ไอ้หลังนี้คือสุดๆเลยประกอบแบบว่าไม่ทำอะไรเลยนะวันหยุดอะเสาร์อาทิตย์อะไม่ทำอะไรเลยนะสามอาทิตย์ของเสาร์อาทิตย์ก็หกวันเนี่ยนั่งประกอบอยู่หลังเนี่ยแล้วก็จะมีเป็นคิวพอสเกตครับซึ่งอันนี้เป็นสีพิเศษนะครับเป็นสีค่อนข้างที่จะโบราณอะเหมือนแบบถูกดูดสีออกอะไม่ได้ซื้อสีสดผมมองว่ามันคลาสสิกสวยดีก็เลยซื้อมา ทีนี้พิเศษยังไงเซตนี้ที่ผมบอกไปว่านี่ครับสิบกว่าตัวผมซื้อมามันมีซ้ำผมจะแจกให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะตัวอะไรกันบ้างที่ผมจะแจกให้มีอิโนสุเกะเรนโงคุมีเซนอิสึมีกิโยมีเนซึโกะด้วยคานาโอะมีเท่านี้ ที่ซ้ำผมแจกไปเยอะแล้วสาม สี่ ห้า หกมีหกตัวมีหกตัวนี้ผมจะแจกให้หกคนแบบสุ่มคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใน YouTube นะและกดติดตามผมจะสุ่มแจกเป็นกงล้อก็น่าจะแจกสักช่วง หลังปีใหม่ไปเนาะเพราะว่าคลิปนี้น่าจะลงวันที่สามสิบธันวาก็หลังปีใหม่ไปสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมอัดคลิปแจกนะครับว่าใครจะได้เอาเป็นว่าอย่างนี้ระยะเวลาในการร่วมสนุกนี่นะก็ตั้งแต่คลิปลงเลยสามสิบธันวาไปจนถึงสิบมกราแล้วกันอ่ะประมาณนั้นเนาะก็ กติกานะครับคอมเมนต์ว่าชอบตัวไหนในเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่สุดแล้วก็วงเล็บไว้หน่อยว่ากดติดตามแล้วผมก็จะเข้าไปเช็คเนาะเออท่านกดติดตามจริงเดี๋ยวผมก็มาสุ่ม ไม่รู้ว่ากี่คอมเมนต์อ่ะผมแจกหกตัวเนี่ยหกคนอ่ะเนาะตัวละประมาณร้อยบาทอ่ะนะโอเคทุกคนก็จบไปของเซตดาบพิฆาตอสูรแล้วครับก่อนที่จะจบไปกับเซตนี้เรามาทายมูลค่าก่อนผมผมทายนะ สี่พัน อ่ะผมทาย สี่พัน เดี๋ยวเรามาดูเซตแรกเซตแรกเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่นับที่ว่าผมกดแล้วเสียไปนะสิบตัวเซตนี้ หนึ่งพันสองร้อย อันนี้ผมยังไม่ได้บอกเลยเซตที่ว่านั่งนั่งกันอยู่นี่สี่ตัวอันนี้ ของของเทียมครับซื้อมาสองร้อย สี่ตัวเนี่ยสองร้อยไปอันนี้ตัวละห้าร้อยก็พันห้าคิวพอสเกตสามตัวนี้นะครับพันห้าร้อยบาทจะมีทันจิโร่มีคานาโอะแล้วก็มีเรโงคุเซตเนี้ยถ้าเอาแค่ตัว figure นะพันสองบ้านอีกบ้านนี่มันงานฝีมือประเมินค่าไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องไปคิดมันเอาเป็นว่าสวยก็พอ อันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นแปดตัวแล้วกันแปดตัวก็ พันสองเท่าไหร่ ห้าพัน ห้าพันสาม โอ้ก็ใกล้เคียงนะเซตคลิปนี้ไม่ค่อยหวือหวาแต่ว่าค่อนข้างสวย close up ไปในสวยเลยโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเซตที่สามเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนอย่าลืมร่วมสนุกกันคอมเมนต์ใต้คลิปนะแล้วก็กดติดตามไว้แล้วมาลุ้นรางวัลกันตั้งหกรางวัลเดี๋ยวผมมีอะไรมาแจกเรื่อยแหละของซ้ำๆผมเยอะ มาต่อกันที่เซตที่สามนะครับอันนี้ขออนุญาตเอามาสองเรื่องรวมกันเนาะเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่อง Sword Art Online นะครับเรื่อง Sword Art Online เนี่ยเออหลายคนน่าจะเคยได้ดูมันก็จะเป็นเรื่องเนื้อเรื่องประมาณว่ามีเกมเกมนึงอ่ะ อ่าถูกสร้างขึ้นมาเนาะบนโลกก็จะมี NerveGear NerveGear เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆหมวกกันน็อกอะเอาไว้ใส่ใส่เพื่อว่าอ่านอ่านพวกคลื่นสมองอะไรเงี้ยให้เราเข้าไปเล่นในเกมได้ตอนที่เล่นอยู่เนี่ยเราก็จะอยู่ในสภาวะหลับลึกอะไรประมาณนั้นนะเนาะแต่ว่าพอเข้าไปเล่นปุ๊บติดอยู่ในเกมผู้สร้างไม่ให้ออกแล้วถ้าตายในเกมก็คือตายจริงก็ถือว่าเป็นอนิเมะเรื่องแรกๆเลยที่เข้าไปในเกมพอเรื่อง Sword Art Online มาเนี่ยปุ๊บโอ้โหอนิเมะแนวที่ว่าไปต่างโลกตายปุ๊บไปเกิดใหม่อะไรพวกเนี้ยมากันเพียบเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันทีนี้ผมไม่สะสมตัวผู้ครับไม่มีครับไอคิริโตะไม่มีมีแต่สาวๆจะเห็นว่ามีชุดว่ายน้ำทั้งนั้นเลยชุดว่ายน้ำทั้งนั้นเลยนะ อ่ะ
คำถามจากทางบ้าน
อ่ะคำถาม
ตัวไหนซื้อมาตัวแรก
คำถามจากทางบ้านตัวไหนซื้อมาตัวแรกผมคงไปเอา พวกนี้มา นี่ ที่ว่า เป็นอาซึนะอยู่ในชุดว่ายน้ำแล้วก็นั่งเหมือนนั่งขอบสระโมเดลที่สามารถเอามานั่งขอบโต๊ะขอบสระได้ ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอาไปวางทับไอ้ฝาบะหมี่กันเพื่อให้บะหมี่สุกประมาณนั้นเนาะอันเนี้ยก็จะเป็นตัวแรกที่ได้มา
ตัวไหนแพงที่สุด
ตัวไหนแพงที่สุดในเซตนี้มีอยู่ตัวเดียวครับเป็น fig scale ตัวนี้ครับ ยุย ยุยนี่มาภาคสองภาคที่ว่า อ่าอาซึนะโดนตัวโกงไอ้แว่นโรคจิตจับไปเนาะแล้ว คิริโตะเนี่ยไปเจอยุยมายุยนี่ตัว bug ของเกมเลยแฮกนู่นแฮกนี่เข้าได้ตลอดตัวเนี้ยได้มาจากร้านยูเมยะ ตอนนั้นเขาลดราคาที่เซ็นทรัลเวิลด์ประมาณ สองพันหนึ่ง ก็ถือว่าสวยนะครับตัวเนี้ยรายละเอียดค่อนข้างดีเลยงานสีก็ดีด้วย
ตัวไหนชอบที่สุด
ตัวไหนชอบสุดแบบมีเรื่องราวก็คงจะเป็นเซตนี้
ประทับใจ
ที่ประทับใจนะเซตเนี้ยเซตเนี้ย เป็นเซตจับรางวัลแต่ว่าเราไม่ได้ไปจับรางวัลมาเองนะเราไปซื้อที่ร้านมือสองนี่แหละแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเซตจับรางวัลอะเวลามันอยู่ในกล่องสมมุติรางวัล F มันอยู่ในกล่องเนี่ยเราเปิดมาเราไม่มีทางรู้เลยนะว่าเราจะได้ตัวไหนมันไม่มีวงไว้มันไม่มีรูปบอกไว้หน้ากล่องด้วยผมไปหยิบมาห้ากล่องได้ห้าตัวไม่เหมือนกันเลยก็คือได้ครบเซตเลยในห้ากล่องนั้นก็จะเป็นอะไรที่เออค่อนข้างแบบว่าประทับใจแหละว่าเอ้ยเราดวงดีเว้ยอะไรประมาณเนี้ย
ค่าเสียหายไหม
ค่าเสียหายเลยใช่ไหมประมาณ หมื่นหนึ่ง อ่ะประมาณหมื่นหนึ่งเดี๋ยวมาที่เซตแรกเลยตัวนี้ที่บอกว่าประทับใจที่สุดนะอันเนี้ยได้มากล่องละสองร้อยเท่ากับว่าเซตเนี้ยพันหนึ่งอ่าพันหนึ่งนะแล้วก็มีคู่ว่ายน้ำคู่เนี้ยสวยสวยกว่าคู่ด้านนี้คู่นี้ค่อนข้างที่จะชอบมากกว่าเพราะตัวมันใหญ่กว่าด้วยมีน้ำหนักแล้วก็งานสีงานสีหน้าอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างดีกว่าตัวนี้คู่นี้เก้าร้อยประมาณนะเก้าร้อยคู่ชุดว่ายน้ำตัวเล็กเนี่ยนะประมาณเจ็ดร้อย ตัวนี้ครับตัวนี้อาจจะเห็นว่าหน้าตาไม่เหมือนเพื่อนเลยตัวนี้มาจากภาค Alicization คิริโตะหลุดอ่าไปในเกมอีกเกมหนึ่งซึ่งตอนแรกมันก็ soft ๆแหละหลังๆแม่งเริ่ม dark หลังๆเริ่ม dark dark จัดเลยคิริคิริโตะแม่งเป็นผักเลยอะภาคเนี้ยไปคีบมาจากญี่ปุ่นเลยนะตัวเนี้ยตอนนั้นอะการ์ตูนภาคเนี้ยกำลังออกแล้วตัวเนี้ยเป็น figure ตัวแรกๆที่ออกมาประมาณห้าร้อยบาทครับตัวนี้แล้วก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยผมเอามาเรียงกันไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ชุดว่ายน้ำเป็น อ่างานของบันเพโต้แต่ว่าเป็น อ่าเป็นเซตที่ใหญ่กว่าสวยกว่าไม่ไม่ใช่เซตจับรางวัลทั่วไปนะตัวเนี้ย ผมได้มาสี่ตัวตัวละประมาณ หกร้อยกว่ากว่าอ่ะตีไปเนี่ยสี่ตัวเนี้ย สองพันห้าร้อย เมื่อกี้เราพูดตัวนี้ไปยังนะยังเนาะ ตัวเนี้ย เป็นงานคล้ายๆงานอ่าจับรางวัลแต่ว่าตัวงานสีอ่ะค่อนข้างดีมากเลยถ้าสังเกตในหัวมันจะมันมากเลยแบบว่าลงลงสีไว้ดีมากตัวเนี้ยผมได้มาสี่ร้อย จะแพงกว่าทั่วไปตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้ครับอาซึนะอวบๆนิดหน่อย จำไม่ได้ว่าซื้อมาจากที่ไหนแต่ตัวเนี้ยได้มาแค่สามร้อยบาท ตัวต่อไปครับตัวนี้ชื่อยูกิยูกิเนี่ยมาภาคสองเหมือนกันเป็นภาคภาคเอ่อภาคที่เขาเป็นเอลกันนะมีปีกกันนะจำชื่อภาคไม่ได้นะอ่าเป็นชุดว่ายน้ำคู่กับอาซึนะ ซึ่งตัวนี้สองตัวเนี้ยได้มาพร้อมกันประมาณพันหนึ่ง ส่วนตัวนี้ยุยบอกไปแล้วน้องยุยได้มาอ่ะสองพันหนึ่งอ่ะประมาณสองพันหนึ่งอันนี้ก็ยูกิอีกตัวนึงครับซื้อมาเดี่ยวเลยชุดมันเซ็กซี่ดี ได้มาห้าร้อยครับ แล้วก็คู่นี้ครับคู่เชียร์ลีดเดอร์อาซึนะกับเป็นตัวของซิลิก้าคู่นี้ก็ได้มาพันหนึ่งก็หมดและของ Sword Art Online มีเท่านี้
เมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่ง
ใกล้มากอ่ะ
ใกล้มากเหรอ หมื่นเก้าร้อยครับทุกคนเซตนี้ โอเค ผมขออนุญาตมาต่อเซตสองเลยครับ เซตสองเนี่ยเป็นเรื่อง Railgun จริงๆชื่อมันยาวกว่านี้นะ แต่ว่ามันมีการ์ตูนอ่ะอยู่สองเรื่องที่ว่าเป็น side story ให้แก่กันอ่ะ มาจากค่ายเดียวกัน มาจากเรื่องเดียวกัน แต่เขาเขาเล่นเขาเล่นคนละเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนละมุมมองกัน อันเนี้ยเป็นฝั่งวิทยาศาสตร์ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่เป็นเรื่อง Index อ่ะจะเป็นฝั่งเวทมนต์ในแบบว่าความเชื่อเนาะมันคือความขัดแย้งกันระหว่างเวทมนต์กับวิทยาศาสตร์ จะอยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรประมาณนั้นน่ะ ฝั่งวิทยาศาสตร์มันก็จะมีตัวโกงที่พยายามจะทำลายฝั่งเวทมนต์ ฝั่งเวทมนต์ก็มีตัวที่แบบเออพยายามจะทำลายฝั่งวิทยาศาสตร์เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งอ่าเนื้อเรื่องของเรื่อง Railgun เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องในฝั่งของวิทยาศาสตร์ว่าเขามีพลังพิเศษกันเนี่ย แล้วก็เขาใช้ประโยชน์จากมันยังไงบ้างเนาะ ค่อนข้างน้อยครับเซตนี้แต่ว่า น่าจะแพงมากๆ <laughs> เซตนี้น่าจะแพงมากๆ เพราะว่าเป็นงานสเกลไปถึงสี่ตัวแล้วเนาะ ผมก็เลยไม่ได้เก็บเยอะ จริงๆเรื่องนี้ชอบมากนะ มีแบบปลอกแขนมีอะไรหมดเลย แต่ไม่ได้เก็บเยอะ
ตัวไหนซื้อมาตัวแรก
ตัวไหนซื้อมาตัวแรก ตัวนี้ ที่เป็นเขาถือ เอ่อ ตัวเนี้ยมิสกะมิโคโตะ เขาจะมีพลังสามารถปล่อยไฟฟ้าได้ ซึ่งเขาสามารถเรียกตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ แม่เหล็กอะ ออกมาจากพื้นได้โดยใช้แบบว่าอิเล็กตรอนอะไรพวกเนี้ย มันค่อนข้างจะวิทยาศาสตร์นะเนาะ ผมไม่ค่อยเข้าใจอะ เรียกเป็นดาบออกมาเป็นอาวุธของเขาได้ แล้วก็ยิงกระสุน Railgun Railgun อะปืนพลังสนามไฟฟ้าอะไรประมาณนั้นนะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผู้มีพลังพิเศษระดับ เอส ระดับ ห้า อะไรประมาณนั้นนะนะ อันนี้คือประวัติเขา
ตัวไหนแพงที่สุด
ตัวที่แพงที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ครับ สูงที่สุดด้วย ตัวเนี้ยได้มา สามพันหนึ่ง ตัวเนี้ย สามพันหนึ่ง ซึ่งจะเห็นว่าตัวเนี้ยเหมือนกันเลยใส่ชุดเมด มันเป็นงานคู่กันครับ ฐานก็เหมือนกันสามารถต่อกันได้แบบจิ๊กซอว์ด้วย ตัวเนี้ย สองพันเก้าร้อย รวมกัน เอ้ย ไม่ใช่ ตัวเนี้ย สามพัน ตัวเนี้ย สามพันสองร้อย ตัวเนี้ย สามพัน รวมกันเนี่ยก็ หกพันสองร้อย เซตนี้
ครึ่งหมื่นนะคะ
แพงไหมล่ะครึ่งครึ่งหนึ่ง <laughs> เกินหมื่นไปแล้ว เกินหมื่นไปแล้ว
ประทับใจที่สุดก็สองตัวเนี้ยไหม
ไม่ใช่ ไม่ได้ประทับใจสองตัวนี้ที่สุด ประทับใจคู่นี้ ถ้าประทับใจที่สุดนะ เพราะว่าคู่เนี้ย แรกเริ่มอ่ะ เราได้อุยฮารุมาก่อน อุยฮารุเนี่ย จะอยู่ฝั่งวิทยาศาสตร์เหมือนกัน เอ่อ สองคนเนี้ยเป็นเจ้าหน้าที่อะไรสักอย่าง Judgment อะไรเนี่ย ผู้คุมกฎของฝั่งวิทยาศาสตร์เนาะ จะคอยแบบเหมือนตำรวจอะ ตำรวจในโลกที่มีพลังพิเศษอะไรประมาณเนี้ย คอยเป็นฝ่ายสนับสนุนเนาะ อุยฮารุ เราได้ตัวนี้มาเนี่ยประมาณ สองพันหนึ่ง ซึ่งฟิกเกอร์ตัวเนี้ยเป็นของค่ายโคโตบุกิยะออกมานานมากแล้ว ออกมาเป็นตัวแรกๆเลยของเรื่อง เอ่อ มันเป็นงานคู่กัน มันเป็นเพื่อนกันเนาะ ผมอะได้ตัวอุยฮารุมา แต่ว่าตัวของซาเตนลุยโกะเนี่ย หายังไงก็หาไม่เจอหาไม่ได้ ไปเจอในเว็บบอร์ดเว็บหนึ่ง เขาขายอยู่ สองพันสี่ร้อย เว้ย แล้วเขาก็ขายตัวนี้อยู่ สองพัน ซึ่งเขาบอกว่าเขาขายคู่ไม่ปล่อย ผมก็ไม่ได้ไง ผมแบบโอ้โห ไม่งั้นนะเสียตังค์ สี่พัน แล้วก็ได้ตัวนี้มาซ้ำ ไปเจอครับ ไปเจอที่อากิฮาบาระอีกแล้ว ตัวนี้ได้มา สองพันห้าร้อย เยนมั้ง สองพันห้าร้อย เยนเนี่ยประมาณ แปดร้อย บาท ซึ่งถ้าผมไปซื้อมือหนึ่งอ่ะ ผมก็จะเสียประมาณ สองพันสี่ร้อย สำหรับตัวนี้นะ งานมันค่อนข้างดี สีสวยแล้วก็ พี วี ซี ที่แบบผสมอ่ะ พี วี ซี ผสมแข็งกว่าทั่วไป ทำให้งานมันไม่ละลาย เดี๋ยวเรามาบวกราคากันเนาะว่าทั้งหมดของเซตเนี้ยมันจะเท่าไหร่ จริงเมื่อกี้ผมก็พูดราคาไปเกือบหมดแล้ว <laughs> เพราะตัวมันน้อยเนาะ ผมเดาแล้วกันประมาณหมื่น โอเค คู่นี้เมื่อกี้ผมบอกไปนะ ผมได้มา หกพันสองร้อย แล้วก็ตัวเนี้ยได้มา สองพันหนึ่งร้อย นะ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ตัวเนี้ยได้มา แปดร้อย แล้วก็เซตนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เซตเนี้ยค่อนข้างแพงตัวละ สองร้อยห้าสิบ พัน พันห้า พันเจ็ด อ่ะ ตีไป พันแปด ตีไปหมดเนี่ย พันแปด แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวสุดท้าย สี่ร้อย ได้เท่าไหร่ หมื่นไหม
อืม
หมื่นพอดีเลยเหรอ
ใกล้เคียง
โห อ่ะ ไหนโชว์กล้องนี้ หมื่นหนึ่งสามร้อย แค่เนี้ย หมื่นหนึ่งสามร้อยแล้ว หมดแล้ว ผมเอามาหมดแล้ว หมดเนี่ยก็คือที่ผมมีเป็นเซตนะ แต่ว่าที่ซื้อแยกแยกตัวไว้อะ เรื่องเนี้ย ตัวหนึ่ง เรื่องนี้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ผมไม่ได้เอามา เพราะว่ามันค่อนข้างน้อยเนาะ ก็เดี๋ยวดูไปเท่านี้ก่อน
ยอดรวม อี พี นี้นะ
ยอดรวม อี พี นี้นะ ดูครับ โอ้ เป็นไปได้เหรอวะ ตัวโคตรน้อยอ่ะ สี่หมื่นห้า
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วประมาณ ห้าหมื่นอ่ะ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ
งวดที่แล้ว สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ อ่ะ รวมตีไป ห้าหมื่น อ่ะ แบบเน็ตเน็ตเลยนะ เก้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบบาท โอ้โห
เงินแสน
เกือบแสนมาจมอยู่ตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมรักพวกเขา ถ้าสมมุติว่าผมเอาพวกตัวแบบว่าตัวยิบยิบย่อยๆอะไรมาเงี้ย ผมว่าถึงแสนเว้ย แต่ก็ช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยได้สะสมแล้ว ก็จะเป็นการ์ตูนเก่าเนาะ ก็หาดูกันไม่ค่อยได้อะนะ โอเค ก็จบไปสำหรับ อี พี นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อี พี นี้มีกิจกรรม กดติดตามก่อน แล้วก็คอมเมนต์นะ วงเล็บให้ด้วยว่ากดติดตามแล้วอะไรเงี้ย เพื่อให้เป็นสัญญาณว่าเข้าร่วมกิจกรรม ผมจะเอาชื่อของคุณเนี่ยไปใส่ในกรงล้อสุ่ม แล้วเดี๋ยวอัดคลิปมาให้ดูว่าใครจะได้ฟิกเกอร์ตัวเล็กๆของ Kimetsu no yaiba ดาบพิฆาตอสูร หก ตัวนั้นไปเนาะ แบบถ้าผมหมุนได้ของใครอันแรกอ่ะ ก็เลือกไปคนแรกเนาะ ก็เดี๋ยวเลือกกันยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ระยะเวลาเข้าร่วมกิจกรรม ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด ก็คือปีหน้านะ แล้วก็ยังไงวันปีใหม่ผมคงไม่ได้ลงคลิปก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกคนขอให้มีความสุขในปี ปีอะไรวะ ปีต่อไป
สองห้าหกเจ็ด
ไม่ใช่ ปีแบบปีหมาปีแมวปีอะไร จำไม่ได้นะ ปีนั้นนั่นแหละ ปีไอตัวนั้นนั่นแหละ โอเค ทุกคนขอบคุณมากไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่เข้าร่วมกิจกรรมก็กดติดตามได้นะครับทุกคน วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ